เฮียครับพี่น้องเฮียเอ้ย ละเด้อนั่นนั่นโอ้ย โอ้ย
ความไปพ้นความไปพ้น
ตั้งหนูครับพูดอ่ะดงเดงดงเดงเลยป่าบัดเนี่ย
เดี๋ยวนี่กันเองดอกเดี๋ยวเอาข้างแดงออกกัน
ครับสวัสดีช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ผมวันนี้ก็วันที่สิบสามนะครับ พี่น้องมาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับ ผมก็พากันมาลงป่าเฟือยนะครับ ผมที่ลำสะแทดนะครับบ้านน้องเรือนะฮะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะเอาเฟือยขึ้นนะครับเฟือยไม้ไผ่หนาเติบเลยครับพี่น้อง โดยการ ใช้รถไถนะครับลากขึ้นนะครับผม กลับมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเอาเฟือยขึ้นได้บ่เฟือยหนายังคักเลยครับพี่น้อง ไม้ไผ่ทั้งก้อนหนึงนะครับเนี่ย ครับลุ้นกันนะครับผม อ่ะ รถไถลากนะครับพี่น้อง เฟือยกันหนาพุ่นล่ะ แต่ว่าปลาว่าถึงเรื่องปลานี่มีแน่นอนครับ อ๋อ อันนี้อันใหญ่แล้วครับ นี่ยังมีว่อนเหียครับพี่น้อง <laughs> มีฮอดเหียนะครับ คิดว่า อ้าวหักจ้อยอ่ะ เกียนลำยูค้าหาก่อนนะครับ
ท้องแดงท้องแดงพี่ ไปเลยไปเลยขึ้นขึ้น
<laughs> ตัวหล่อมา เอาลากขึ้นครับ
นี่พุ่นอ่ะบ้อนฟ้าบ้อน
เอาคืนแท้บาทเนี่ย
คืนคืนพญาปูเอ้ยดึงซอยเอาไม้ข้ามแน่ไม้ข้ามไม้
ให้มันปีนขึ้นเลย
พี่
อ่า
เออ อะไรไหมมาเนี่ย
มันสิบ่ดีดกลับบ่ ดีดลงกลับบ่
พ่อโอ้
เหี่ยวออก
ดีทับหมากูได้สิ เอาไม้ข้ามไม้นะไม้เห็นว่าพญาแป้นนะไม้น่ะนะ
เอาคืนแล้วครับ
ดีแต่ว่าดีแต่ว่าบังคับ
เดี๋ยวอีกน้อยหนึ่งทั้งคุณนะ
มีมันว่อนว่อนว่อนในน่ะว่อนใน ปลาตัวไงเนี่ย
ปลาแตกส่วนอยู่ครับพี่น้อง ปลาไหลอยู่ พูดนะปลาโด
พูดน่ะ
ปลาโดน้อยนะครับซ้ำแขนเนี่ย
เออ
โดดตรงเด้งตรงเด้งอยู่ อ่าครับตอนนี้ก็
บ้านนั่นน่ะเห็นว่าหัว
เอาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เว้ยไม่ไพ่น้ำนะครับหนาเลย เบิดกอนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผม หว่านแห ตรงเลงให้หยังบัดนี้หาหนูบ่
เอาอีกอย่างถือเอามาตรงปุ๋ยนึง
อันนี้ปลาเพื่อนในนะครับก็เป็น ปลาชะโดนะครับผม ก็คือไปยกตีน จ้าขึ้นนะท่าน
ยังว่า
ชะโดนี่มันเดือจ้านะครับ
ไอ้ ไม้ไผ่ครับ
ปลาโดดตรงเด้งนะครับ ตัวเล็ก เอาได้บอลมีบอลเจ้าลากเอาติดเลยนะ
เมื่อวานนะมันวานวานจ่อจ่อโม่เป็นตอนนี้เรา
พนาสางเลย ถือว่าน่ะ มีว่าป่า
ดีมาอย่าง เออโอ้ยไผ่ เป็นตาเลย
นี่แต่น้ำไผ่เนาะ
บ่ค่อยมัก เบิ่งแน่นะ
ได้บ่ล่ะ
มัน เกาะเด้
ปลาหยังปลา
เพี้ยนมา
ตะเพียน นี่เด้ปลาตะเพียนตัวนี้
นี่เด้
อืม เฮียครับพี่น้องเฮีย จับกำค้อนเอิ้นบักตองมา
ดอกคือว่าเป็นปลา ว่าพาอีกละ
นึกว่าแต่ป่าเลย
ไล่มันออกมา
เอิ้นบักตองมา
ตรงแรงหนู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 
ตรงแรงตรงแรง
ตรงแรงเร็ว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 
เอาเด้เด้เด้
มาเร็วเร็วเร็ว
ตัวเฮียเด้อ ไปใส่ละเด้อเด้อเด้อโอ้ย
เอา เอาเร็วเอา
เออ บักตรงมาบ่ทัน มันยีมุดน้ำนี่แหละ
เอาเร็วเร็วทองแดงทองแดง
โอ้ยหมา ตาบ่ดีขึ้นเลย
หยุดลงน้ำบ่
ทองแดงโอ้ ทองแดง
ตะกวดตะกวดตะกวด
บ่เมียมันเห็นมันบ่ทันมัน
มันมันอยู่ในน้ำมันมันกัดบ่ได้ขันมันอยู่ทั้งโคกมึงเปียง
บ่แล้วมันจังหวะมันเห็นเดี๋ยว
เออ
มันหลุดไปก่อนเดี๋ยว
ตะกวดตะกวดเลยเนี่ย
นั่นละ กินปลาตัวเนี่ย
เออ
กินได้เบิดอะไรมาแต่เฮ็ดสุก
ผู้ใด
ผู้ใดอ่ะ
แม่นหัวไว้สุดตาแห่ติโอ้ยหน่อยหลาย
เอ๊ะทะลุ
เอาเอาเอาไปแล้วบ่ได้
เอาหัวคนสุดตาแห่ท้อแล้วเนี่ย
ยังเจียว
เออได้อีหลีอ่ะตัวมันไงเลยบัดเนี่ย
เมื่อนี่เป็นภาษาเลยติ
ตัวไงเลยตัวไงเลยตัวไงเลย
แม่เป็น กินจ้าติ
หรือว่าตัวใหญ่เนาะ
หือจ้าเอาเนาะบวานนะครับน้ำไผ่หลาย
วานเป็นไง
ตรงมา
เอาฮอดหมาเลยมื้อเนี่ย มันอยู่ในนี่แกขึ้นมาเอาไปยังไปยังเอาไหม
เอาเบิ่ง
เอาเอาเอาบักนี่พอเลยเนี่ยมื้อนี้ปิดผ่าทั้งทั้งหนูพร้อม
พูดอ่ะลงเดงลงเดงเลยปลาบัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันยิงดอกเดี๋ยวเอาบักทั้งแดงออกกัน
แดงวะแดงวางนะทุกแดง
โอ้ปลาโดครับพุ่นตัวเหียอยู่ฝั่งนั้นพุ่นอ่ะ พุ่นยกหัวอยู่พุ่น
เจ้าจัดการเนี่ย เอาเดี๋ยวเอาบักนี่โอ้งงหมดเนี่ย
เหียอยู่ปีนแล้ว
เอาเนี่ย เอาเอาเอา
ไอ้ให้ให้
เอาทองแดงเขาเต้นเขาเต้นเขาเต้นทองแดง ทองแดง
เหียจะปีนออกแล้วพุ่นอ่ะ
เบิ้งยัง
ได้มันออกนะได้มันออกไอ้มึงท้องแดงไป
เออพี่
คุณท้องแดงเงินไอ้มึงท้องแดง
ทองแดงทองแดง พูดพูดพูดเอลขนาดพูดนี่แม่พูด
พุ่นอ่ะ ตรงพุ่น
เอาท้องแดงมาก่อนเอ๊ะนี่ไป ก้อนตัวนั่นน่ะ
โอ้ตัวเหียอยู่พุ่นอ่ะ
ไปสนใจมันเลยไปสนใจมันเลยเลย
ไปท้องแดง
โอ้ฟาดเราน่ะ
เฮ้ยป่า
อืม ไม่ ใส่ ตีจนไม่หักเลย
เดียว
เอา
จับไปเสียงป่าพุ่นเลยพุ่นเนี่ย
โอ้
โอ้ยป่ามาเห็นเป็นตอน
ไม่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 
ตอนก้อนตอนอะไรทอดเหมือนเราเนี่ย
แต่มันงงเลยมันจังไหนเนาะ
เอาไปใส่อ่ะจับจับปลา
ขาว เออเออเป็นไหนตายยากเลยมันเนี่ย ขาว
จับมัน
ก้อยก้อยก้อยเอา
ไปนะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มีแต่ปลาหน่อยโอ้มีหอดปลาคอตัวเนี่ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปไปทั้งแดง
สุดยอดสุดยอดเลย
บอกจุดนี้ก็จะจุดนี้ได้เอาเออไม่เต็มมือข่อย น้ำไม่อย่างนี้ เออเต็มเต็มที่แต่
เอาลุยพ่อ
เอานั่นมาเอาเอามาใส่เอามาใส่
เอามาใส่ ขายเนี่ยมาใส่เนี่ย
เอาเนี้ยมาใส่เลยจับจุด
ขายบ้านหวานกระบะกระบะมีคนซื้อเราอยากได้เราขาย
กระบะมา ลุงกระบะมานะครับ
ได้เงินจะสองร้อยสามร้อยได้ไหม
พูดอ่ะปลา โอ้หลายตัว
คอนเทนต์คอนเทนต์เฮาคอนเทนต์เฮา
แม่มแม่ม
คอนเทนต์อีสานบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา คอนเทนต์เลย
อืมหลาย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 
ปลาเฟื่อยปลาเฟื่อย
เอาปลาเฟื่อยนะครับพี่น้อง
พี่น้อง ปลาขาวปลาขาวปลาขาว ปลาขาวล้วนเลยปลาขาวล้วน
ก้อยก้อยก้อยห้องมันเนี่ย
ก้อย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 
ปลาขาวล้วน
แซ่บ
ก้อยใส่หมูแดงตำใส่หมูม่วงมีหมูมีบ่หมูแดง
ยืดอยากสิง่วงง่วงแดงอ่ะ
หมูแดง
แล้วง่วง
แดงหมูแดง
ง่วงเนี่ย
ถือกันหมูแดง
กระบะมากกระบะ ลูกการ
บ่เห็นบ่เห็น
บ่พอเจ้าสามสิบปีหรอกผมบ่พอเจ้า
บ่เห็นตัวจังเดียว
อันนี้บ่ได้วานนะครับ เอาจานลากเอาเลยนะครับผมปลาเฟื่อย
เข้าท่ากันเหรอเจ๊ปะเนี่ย
เออเขาสร้างแล้วของยา
เขาท่ากัน
ได้ได้ได้ทุกกันได้เห็นนั่นล้านน่ะให้บ้านน้องเลี้ยงกดเขาไปหาเลย
ว่า ไปหาไปหาพระเจ้าลงเลยนี่ พี่รู้บอกพี่รู้เนี่ยลงมาสองฟังนี่
ปลาไก่ก็มาเจ้าเลยนั่นน่ะ
ต้องการว่าปลาเขียน
เอาเอามาอีกเนี่ยน้อยเนี่ยละมันเออ
บ่ถึง ป่าเนี่ยเป็นงามแต่ว่า
การว่าปลา
หลายพด
หมาบัดน้ำเลยบ่ผิดหวังจะได้กินของธรรมชาติมาเนาะเนี่ย
ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติ
สุดเท่านั้นดิ
ต้องสร้างสงการต้องกับ
บ้านเทียบไปเทียบดิ
แมน
นี่ยังก๋วยเตี๋ยวผัดกะเพราเตี๋ยวอันนี้
แมน
ต้มตำลาบก้อยผัด
ต้องเอาเฟื่อย
ก็มีแต่แบบนั้นดิ
สงการต้องเอาเฟื่อยแล้ว
แมนแมน
เนี่ยเอาเฟื่อยเอาเฟื่อยลงนี่ไปแล้วเนี่ย
อัน โตเหียได้ป่ะ
ไปไง
พี่หลุยเอาเอาไปแล้ว
ไปขายแล้ว
ขายบ้านหวาย
เงินทองไปขาย
อ่ามีขายอยู่ติ
ได้แล้ว
โอ้ยเขาว่าไอ้บักจักอันลูกพญานวันว่ายาโดปันหนึ่งเลยเขาว่า
นี่ครับตัวเหียครับบ่ทันตายพงาบพงาบอยู่ เรียบร้อย เก็บเบิดแล้ว กับผลงาน ปลาเฟือยมื้อนี้นะครับผม เฟือยหน่อยๆนะครับแต่ พอได้ ก้อยอยู่นะครับผมมีแต่ปลาขาวเลย ปลาขาวปลาสร้อยนะครับปลาดัว ปลาบัว ปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง ปลาตะเพียน พอได้อยู่ครับ ได้เฮ็ดกินช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับพี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยนะครับผม พากันมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติ
ในน้ำก็จะว่าจะปลายังไงปลายังไง
ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องไทบ้านน้องเรือนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ